เวลาล่วงเลยไปอีกสองเดือน ชั้นโชว์แก้วดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านได้เป็นจำนวนมาก เด็กหนุ่มกะว่าหากเขาทำงานอีกหกเดือนก็จะกลับสเปน และซื้อแกะได้หกสิบตัว ทั้งยังซื้อเพิ่มได้อีกหกสิบตัว ไม่ถึงหนึ่งปีฝูงแกะของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และเขายังค้าขายกับคนอาหรับได้ เพราะตอนนี้เขาพูดภาษาประหลาดนั้นได้แล้ว หลังจากเช้าวันนั้นในตลาดเขาไม่เคยใช้อูริมและทุมมิมอีกเลย เพราะอียิปต์กลับกลายเป็นแค่ฝันหนึ่งที่อยู่ห่างไกลเหลือเกินสำหรับเขา เช่นเดียวกับเมกกะที่อยู่ห่างไกลจากพ่อค้าเครื่องแก้ว กระนั้นตอนนี้เขาก็มีความสุขกับงานที่ทำ และเฝ้านึกถึงวันที่จะลงจากเรือเมื่อกลับไปถึงตาริฟาอย่างผู้ชนะ ให้จดจำไว้เสมอว่าตัวเองต้องการอะไร กษัตริย์ชราเคยกล่าวไว้ เด็กหนุ่มรู้ซึ้งและกำลังทำงานเพื่อสิ่งนั้น บางทีขุมทรัพย์ของเขาคือการมาถึงดินแดนที่แปลกประหลาด เจอหัวขโมยและเพิ่มจำนวนแกะเป็นสองเท่า โดยไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่สตางค์เดียว เด็กหนุ่มภูมิใจในตัวเองเขาได้เรียนรู้สิ่งสำคัญต่างๆ อย่างการค้าเครื่องแก้วภาษาที่ปราศจากถ้อยคำ และเรื่องของสัญญาณ บ่ายวันหนึ่ง เขาเห็นชายคนหนึ่งบนเนินบ่นว่า หลังจากเดินขึ้นเนินมาก็หาสถานที่ดีๆสำหรับดื่มอะไรไม่ได้เลย เด็กหนุ่มรู้จักภาษาแห่งสัญญาณ เขาจึงคุยกับพ่อค้าเครื่องแก้ว เรามาขายชาให้คนที่เดินขึ้นมาบนนี้กันเถอะครับ เขาพูด แถวนี้มีคนขายชาตั้งเยอะแล้ว พ่อค้าบอก เราเสิร์ฟในเครื่องแก้วก็ได้นี่ครับ คนที่ชื่นชอบชาก็อาจอยากซื้อเครื่องแก้วด้วย เพราะสิ่งที่ดึงดูดใจคนได้ดีคือความงาม พ่อค้ามองเด็กหนุ่มอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ตอบว่าอะไร แต่ในบ่ายวันนั้นหลังจากสวดมนต์และปิดร้านแล้ว เขาออกมานั่งกับเด็กหนุ่มบนทางเดินแล้วชวนอีกฝ่ายสูบมรกู หรือก้องยาสูบประหลาดที่คนอาหรับสูบกัน เธอกำลังพยายามทำอะไร พ่อค้าเครื่องแก้วถามชราถาม ผมบอกคุณแล้วนี่ครับว่าผมต้องการซื้อแกะกลับมา และการจะทำเช่นนั้นได้ ผมต้องมีเงิน พ่อค้าเติมถ่านในมรกูและสูดเข้าไปเต็มปอด ฉันทำร้านนี้มา สามสิบ ปี รู้จักเครื่องแก้วทั้งชั้นดีและชั้นเลว และรู้ทุกสิ่งที่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับคริสตัล ฉันคุ้นเคยกับขนาดและการเคลื่อนไหวของมัน หากเธอเสิร์ฟน้ำชาในเครื่องแก้ว กิจการก็จะขยาย ถึงตอนนั้นฉันก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเอง แล้วไม่ดีเหรอครับ ฉันชินกับวิถีชีวิตของฉันแล้ว ก่อนเธอมา ฉันคิดว่าตนเองเสียเวลาให้แก่ที่เดิมๆไปมากเหลือเกิน ขณะที่บรรดาเพื่อนๆของฉันต่างย้ายกันไป บางคนกิจการล้มหรือไม่ก็ขยาย ฉันหดหู่ก็เพราะเรื่องนี้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันก็ไม่เลวเท่าไหร่ ร้านมีขนาดเท่าที่ฉันต้องการมาตลอด ฉันไม่อยากเปลี่ยน เพราะฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไร ฉันชินกับชีวิตตัวเองเสียแล้ว เด็กหนุ่มไม่รู้ว่าจะพูดอะไร พ่อค้าชรากล่าวต่อ เธอเป็นพรข้อหนึ่งสำหรับฉัน และวันนี้ฉันก็เข้าใจอะไรอย่างหนึ่ง นั่นคือพรทั้งหมดที่เราไม่น้อมรับ มันจะกลับกลายเป็นคำสาปแช่ง ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิต แต่เธอกำลังบังคับให้ฉันเห็นความร่ำรวย และขอบเขตอันกว้างไกลที่ฉันไม่เคยรู้จัก ตอนนี้เมื่อฉันรู้แล้ว และรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ตั้งมากมาย ฉันกลับรู้สึกแย่กว่าที่เคย เพราะฉันได้รู้จักสิ่งต่างๆ ที่อาจทำให้สำเร็จได้ แต่ฉันไม่อยากทำเอง ดีแล้วที่ฉันไม่ได้พูดอะไรกับชายขายข้าวโพดคั่วเด็กหนุ่มคิด พวกเขานั่งสูบมรกูกันต่ออีกพักหนึ่งในระหว่างที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆคล้อยต่ำ ทั้งคู่สนทนากันเป็นภาษาอาหรับ เด็กหนุ่มรู้สึกพอใจกับตัวเองเพราะเขากำลังพูดภาษาอาหรับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาคิดว่าแกะสอนเขาเกี่ยวกับโลกนี้ได้ทุกอย่าง แต่แกะสอนภาษาอาหรับให้เขาไม่ได้ บางทีอาจมีอย่างอื่นอีกในโลกนี้ที่แกะสอนไม่ได้ เด็กหนุ่มคิด ขณะมองพ่อค้าอยู่เงียบๆ จริงๆ พวกมันแค่หาน้ำกับอาหารเท่านั้น บางทีไม่ใช่พวกมันหรอกที่เป็นผู้สอน แต่ฉันต่างหากที่เป็นผู้เรียน มักทูบ จู่ๆพ่อค้าก็พูดขึ้น หมายความว่าอะไรครับ พ่อหนุ่มเธอต้องเกิดเป็นชาวอาหรับถึงจะเข้าใจ เขาตอบ แต่ในภาษาของเธอก็อาจคล้ายกับถูกลิขิตไว้แล้ว ขณะดับถ่านในมรกูเขาบอกให้เด็กหนุ่มเริ่มขายชาในเครื่องแก้ว บางครั้งเราก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งสายน้ำแห่งชีวิตเอาไว้ได้ ผู้คนเดินขึ้นเนินและรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ทว่าเมื่อถึงยอดเนินก็มีร้านขายเครื่องแก้วเจียระไนงดงามกับชารสมิ้นท์ที่ดื่มแล้วทำให้ชื่นใจ พวกเขาจึงเข้าไปดื่มชาที่เสิร์ฟในแก้วใบสวย ภรรยาของฉันไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย ชายคนหนึ่งพูด แล้วซื้อแก้วไปสองสามใบ เพราะในคืนนั้นเขาจะมีแขกมาเยือน แขกของเขาต้องประทับใจความงดงามของมัน ชายอีกคนยืนยันว่ารสชาติของชาดีขึ้น เสมอเมื่อเสิร์ฟในภาชนะที่ทำด้วยแก้ว เพราะว่าแก้วจะคงกลิ่นได้ดีกว่า ชายคนที่สามบอกว่าการใช้แก้วร่วมกับชาเป็นธรรมเนียมในโลกตะวันออก ทั้งนี้เป็นเพราะอำนาจวิเศษของมัน ไม่นานข่าวก็แพร่สะพัดไปและผู้คนจำนวนมากต่างเดินขึ้นเนินเพื่อมารู้จักร้านที่กำลังทำอะไรแปลกใหม่กับธุรกิจอันแสนเก่าแก่ มีร้านอื่นๆเปิดตามโดยเสิร์ฟชาในแก้วคริสตัลเหมือนกัน แต่ร้านเหล่านั้นไม่ได้ตั้งอยู่ยอดเนิน จึงไม่มีลูกค้าเข้ามา หลังจากนั้นไม่นาน พ่อค้าเครื่องแก้วต้องจ้างลูกค้าเพิ่ม ต้องจ้างลูกจ้างเพิ่มอีกสองคน พร้อมนำเครื่องแก้วและชาเข้ามาในปริมาณมหาศาล ซึ่งแต่ละวันจะมีทั้งหญิงและชายผู้กระหายสิ่งแปลกใหม่เข้ามาดื่มกัน และแล้วเวลานับหลายเดือนก็ล่วงเลยไปเช่นนี้